สวัสดี สวีดัสค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ทางโรงเรียนโทรมาบอกเมื่อวานว่า ไม่ให้ไปโรงเรียนนะคะวันนี้ เพราะเหตุใดอีฉันก็ไม่รู้นะคะ แต่มื้อนี้ยายแก้วสิพาเพื่อนๆ ทุกท่านตะลุยห้องใต้หลังคานะคะ เพื่อว่ายายแก้วสิขึ้นมาเอาบางสิ่งบางอย่างนี่นะคะ ห้องใต้หลังคาของยายแก้วเนาะ ยายแก้วก็จะเก็บอุปกรณ์ โอ้ย ฮกแท้ คริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวหาที่เปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อนนะคะ ก็จะเก็บสัมภาระไว้บนนี้นะคะ แต่นานแล้วไม่ได้ขึ้นมานะ ตั้งแต่คริสต์มาสปีที่แล้ว จบคริสต์มาสก็คือไม่ได้ขึ้นมา วันนี้ก็จะมารื้อของลงไปทำต้นคริสต์มาสนะคะ นี่นะคะ ห้องใต้หลังคา